ครับ แนะนำวิธีการเฮ็ดนะครับ ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยังครับผม
เป็นตู้แอร์รถไถครับ
ตัวนี้เป็นตู้แอร์รถไถเนาะ
ตัวนี้เป็นของรถเกี่ยวครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นของรถเกี่ยว
ครับผม เป็นของรถไถครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นตู้ของตู้แอร์รถเกี่ยวนี่ จำหน่ายจั่งใดครับผม
เริ่มต้นที่ 50,000 ครับ พร้อมแอร์ครับ
พร้อมแอร์เริ่มต้นที่ 50,000
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นความคิดที่ดีนะครับ สิได้ขับรถบ่ต้องฮ้อนแดด สบายเย็นสบายนะครับพี่น้องครับ แนะนำแต่ละตัวครับ มีรุ่นไหนใช้เฮ็ดรุ่นไหนเนี่ย
เฮ็ดทุกรุ่นนะครับผม
ตัวนี้ย่างพาไปเบิ่งหน่อยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นของ 50 ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวแทรกเตอร์คูโบต้า 50
L50 ครับ
L50
ครับผม
ตัวนี้เฮาเฮ็ดแต่คูโบต้าบ่ครับ ยี่ห้ออื่นเฮ็ดบ่
ยี่ห้ออื่นเฮ็ดครับผม
เฮ็ดคือกันแม่นบ่
ครับผม
ตามออเดอร์ของเกษตรกรหรือเจ้าของรถไถที่สนใจเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ ตัวนี้รุ่น 50
ครับผม
L50
40
ครับ ครับ ย่างไปเบิ่งหน่อยครับผม
เป็น 40 แรงครับ
โอ้ ตัวนี้ประมาณ 40 แรง
ครับผม
ตัวนี้รุ่น 40 แรง มี 40 แรง มี 50
ครับผม
ครับ อยู่นี่ถือว่าเฮ็ดทุกรุ่นเนาะ
ทุกรุ่นครับผม
ครับ
ส่งทั่วไทยครับ
ผลิตส่งทั่วไทยเลย
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ พิกัดเด้ครับ
อยู่อำเภอเมืองแก่นครับ
อยู่อำเภอเมืองแก่นเนาะ
ครับผม
พี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับพี่น้องครับ ตู้แอร์ ตู้แอร์ซิ่ง
ครับผม
ร้านหยังก่อ ชื่อร้านหยังก่อ
เบิ่งในป้ายเลยครับ
โอ้ เบิ่งในป้ายเลยเนาะ
นะครับผม
เพิ่นยินดี
ครับผม รอส่งครับ
ตัวนี้รอส่งอยู่ประมาณจักตัวนี่
ตัวนี้สั่งมาอยู่ประมาณเก้าตัวครับตอนนี้ครับ
โอ้ ส่งมาเก้าตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เก้าตัว
เนาะ เก้าตัว บ่ทันได้ถึงอีกสามตัวครับ
มันสามตัว ส่วนมากส่งก็สั่งมาทั่วไทยเนาะ
ครับผม
ทั่วไทย เป็นการทำตู้แอร์ ตู้แอร์รถไถซิ่งเนาะ
ครับผม
ครับ โอ้ ผมขึ้นไปเบิ่งมื้อหนึ่งเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย ไปเอาไป พี่น้องเขาไปติดตั้งนี่ เย็นสบายเลยครับ สบายเลยล่ะ
ฝุ่นหลายครับ
เออ ฝุ่นก็หลายเนาะ
ครับผม
ปั่นนาแห้งนี่ไงกลุ่มเลยเด้
ครับ
บัดนี้เฮาเสียสุขภาพนำน่ะ ตัวนี้นี่สบายเย็นสบายเลย สุขภาพก็ดีนำ ฝากพี่น้องไว้นำ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นโครงสร้าง ตัวนี้ถือว่าเป็นโครงสร้างที่เฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะท่านเนาะ แม่นบ่ท่าน
ครับผม รอประกอบนะครับ
รอรถมาประกอบเนาะ
ครับ
เฮาไปจังซี่ เฮาไปประกอบให้เพิ่นพร้อมบ่ คือจั่งใด
อ๋อ มันหน่อยไม่เห็นหน่อยครับ คือผมจะไปติดตั้ง
โอ้ ไปติดตั้งใส่รถให้เพิ่นเลย
ครับผม
โอ้ เพราะว่าขนาดรถแต่ละขนาดมันสิส่ำกันพอดีเนาะ
ครับผม รถแต่ละคันมันบ่คือกันครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นรุ่น 47 มั้งนี่
ตัวนี้เป็น 36 ครับ
โอ้ 36 บ่
ครับผม
ตัวพุ่นเด้
ตัวนี้ 95 ครับ
95
ครับผม
กู 95 เป็นของจอห์นเดียร์บ่
เป็นของคูโบต้าครับ
โอ้ ของคูโบต้า เฮ็ดมาจักปีแล้วครับนี่
เฮ็ดมาเข้าปีที่ 3 ครับ
เฮ็ดเข้าไปปีที่ 3
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดเข้ามา 3 ปี เฮ็ดไปได้เกือบเลย 200 กว่าอันแล้วว่าซั่น
ครับผม
ป๊าด ส่งทั่วไทย พี่น้องสนใจสอบถามมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดมาตรฐานดี รถติดแอร์ซิ่งครับพี่น้องครับ เอาพาไปเบิ่งรีวิวตัวจริงเลยครับพี่น้องครับ ครับผม ตามมาครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งของแท้ของจริงครับพี่น้องครับ เอ้ย ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ทำความสะอาด
มันมีกลไกจั่งใดนะครับ
ตัวนี้มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับผม
เออ ตัวนี้เพิ่นติดเครื่องเสียงนำ
ครับผม เป็นรถของทางร้านเองครับ
โอ้ เครื่องเรื่องทางร้านติดที่เฮ็ดเองเลย
แม่นครับ
โอ้ย รถไถยังโก้จังงามเลยพี่น้องครับ
บ่ค่อยทำความสะอาด
บ่ค่อยได้ทำความสะอาดปานใด
<laughs>
ตัวนี้ตัวแอร์เนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งด้านหลังครับ ตัวที่เป็นแอร์ ตัวนั้นเด่นแอร์เนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นแผงคอยล์ร้อนครับผม แผงคอยล์ร้อนอยู่ด้านหลังครับ
ตัวนี้เป็นแผงคอยล์ร้อน
ครับผม
จักตัวเนาะ สามบ่
ปกติผมใส่ให้สองครับ เป็นคู่นี่ครับ
โอ้ ปกติ ถ้าปกตินี่ ถ้าเฮ็ดขายนี่เฮาสิ
ครับผม
สิติดสองอัน
แม่น สองตัวนี้ครับ
แต่ตัวนี้เป็นรถเจ้าของเอง รถรีวิวก็ใส่สามอัน
ครับผม โอ้ มันเหลือครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาใส่
เอามาใส่
ครับผม
สองตัวนี้ก็เหลือแล้วแม่นบ่
ครับผม สองตัวก็เหลือแล้วครับ
อาร์มตู้แอร์ซิ่ง รถไถนา ตัวนี้ปั๊มแม่นบ่นี่
ตัวนี้เป็นถังลม แอร์ลมครับผม
กลไกมันก็บ่มีอะไรหยังหลายเนาะ
ครับผม
ที่นี่ ตัวนี้เฮ็ดส่งทั่วไทยเนาะ
ส่งทั่วไทยครับผม
ส่งทั่วไทยพร้อม เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งตั้งแต่ด้านหน้าเลยไหม ไล่ด้านหน้า นี่ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮามีการเพิ่มหยังเพิ่มเติมแหน่บ่ครับผม เช่นแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์เสริม
ครับผม ถ้ามันนี่เปลี่ยนเป็นไดชาร์จใหม่ครับ
หมายถึงว่าถ้าเฮาติดแอร์ เฮาไปเปลี่ยนแต่ไดชาร์จใหม่ซื่อๆ
บ่ต้องเปลี่ยนเลยครับ ถ้าบ่มีเครื่องเสียง
โอ้ ถ้าบ่มีเครื่องเสียงบ่ต้องใส่ไดสตาร์ทแม่นบ่ ไดชาร์จ
บ่เปลี่ยนไดชาร์จใหม่ครับ
พวกไฟพวกหยังนี่ก็ถ้าแต่งก็สั่งได้คือกัน
สั่งได้ครับผม
โอ้ รถไถซิ่งอีหลีครับพี่น้องครับ มีเครื่องเสียงครบสมบูรณ์แบบ ทันสมัย เย็นสบาย ตัวนี้เฮ็ดติดเทอร์โบพร้อมบ่ครับนี่
ตัวนี้เทอร์โบพร้อมครับผม
ติดเทอร์โบ ตัวนี้รุ่นจักแรงครับนี่
ตัวนี้ 47 แรงครับ
47 แรง เพิ่นเพิ่มหยังก็เอิ้น
เทอร์โบครับผม
เทอร์โบไปก็ได้ประมาณเกือบ 60 กว่าแรงพุ้นเนาะ โอ้ สุดยอด เอา เดี๋ยวท่านมาอยู่นี่ ท่านบอกอีกเทื่อหนึ่ง ติดต่อได้ ติดต่อเบอร์โทรเป็นยังไงบ่
เบอร์โทร
ถ้าพี่น้องสนใจติดต่อได้ทางไหนเนี่ยครับ เฟซบุ๊ก ไลน์ หรือเพจ หรือช่องยูทูบ หรือจั่งใดก็สามารถ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทร 094 ครับผม
094 ครับผม
014 ครับ
014
1181 ครับผม
1181 ครับพี่น้องครับ ครับ สามารถติดต่อได้
ทางเฟซบุ๊กอะ อาร์มตู้แอร์ซิ่งครับผม
เฟซบุ๊กนี่ อาร์มตู้แอร์ซิ่ง
ครับผม
เพจก็คือกันแม่นบ่
ครับผม
ครับ พี่น้องสนใจอยากจะเข้ามาชมนะครับ รถไถอาร์มตู้แอร์ซิ่งนะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ เอาจั่งซั้นเดี๋ยวผมสิขอรีวิวเด้อ
ครับผม
รีวิวเด้อ เดี๋ยวก็ให้ช่างเพิ่นไปเฮ็ดงานก่อนครับ ผมสิจัดการรีวิวทางนี้ก่อน เอาพี่น้องตามผมมาครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ รถไถนาซิ่ง ติดแอร์ แต่งอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งภายใน ติดเครื่องเสียง หรูหราอลังการ ที่ของเสียง โอ้ ทางนี้บ่ค่อยชัดปานใด รุ่น 47 แรงม้าครับพี่น้องครับ แต่งติดแอร์ซิ่ง สวยงามอีหลี ส่งทั่วไทย พี่น้องสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่งทั่วไทย เฮ็ดทุกรุ่น เฮ็ดตั้งแต่ 36 เนาะท่านเนาะ ขึ้นไปเนาะ
L24 ครับผม
โอ้ 24 ขึ้นไปเลยแม่นบ่
24 แรงครับผม
24 ประมาณจักหมื่น 24
ราคารับน้ำกันครับ เริ่มต้น 55,000 ครับ
โอ้ ราคาเริ่มต้น 55,000 นะพี่น้องเด้อ
ครับผม
หมายถึงว่ารุ่นน้อยก็ 55,000 คือกัน
ครับผม
อ๋อ มันก็สูสีกันเนาะ
ครับผม แอร์ตัวเดียวกันครับ
โอ้ ใส่แอร์ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับ สนใจรุ่นใดทักสอบถามมันมาได้ เริ่มตั้งแต่ 24 แรงครับ โอ้ สวยงามขนาดเลย มีตู้แอร์ การไถกันหยัง อยู่ที่อำเภอเมืองจันทน์ บ้านหนองแคนใหญ่บ่ท่าน
นี่บ้านโคกครับผม
โอ้ ตัวนี้อยู่บ้านโคกเนาะ
ครับผม
อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ ไปเบิ่งข้างในก่อน ติดลายอย่างสวยงาม ถ้าพี่น้องอยากติดเครื่องเสียงนี่ครับ
เครื่องเสียงครับ ใส่ตามงบครับผม
แล้วแต่ตามงบเนาะ
ตามงบลูกค้าครับผม
โอ้ ลูก ตัวนี้เครื่องเสียงเฮ็ดเบิดจักหมื่นครับนี่
ตัวนี้มัน 20,000 กว่าครับ
ฮะ
20,000 กว่าครับ
เครื่องเสียงนี่บ่
ครับผม
เครื่องเสียงตัวนี้เบิด 20,000 กว่า ถ้าพี่น้องอยากได้เครื่องเสียงตุบตับตุบตับนะครับพี่น้องครับ สามารถสั่งพิเศษได้ต่างหากครับพี่น้องครับ ราคา 20,000 บาทเพิ่นว่า เฮ็ดให้ได้ โอ้ ต่อไปก็สิขับรถก็สิม่วนแท้ๆ วันนี้มีความสุขหลายบัดนี้ สิบ่เหนื่อยแอวเหนื่อยดากเด้บัดนี้ โอ้ สุดยอดมาตรฐานอีหลีครับพี่น้องครับ เอาครับ สตาร์ทเข้าเก็บเลยท่านบัดนี้เอา
ครับผม
แล้วเอาสตาร์ท เพิ่นสิถ่ายตอนสตาร์ท เอาเข้าเก็บนำ ก็จบแล้วบัดนี้ รถไถนาซิ่ง รถไถนาซิ่ง ตาติดอยู่มั้ง โอ้ สุดยอดเลย ไถนาก็สิม่วนขนาดเลย เย็น สาดไหม สาดไหม สาดไหม
ครับ
ไฟประมาณอัดไฟเลย
แม็กมันนุ่น
บ่ได้ใช้งานนะนี่
มันหยอดนุ่นครับ
เดี๋ยวมื้อใดไถ เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งอีก
ครับผม ประมาณนี่แหละครับ ประมาณเดือน
ไถมื้อใดบอกผมได้เด้อเดี๋ยวผมสิมาเบิ่ง
ครับผมเอาเบอร์โทรไว้เลยครับแล้วผมโทรบอกนะครับ
เนาะแม่นอนยังเวลาไถนะผมสิได้มาเบิ่ง เดี๋ยวต้นไถสิพามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ พอดีละตัดสตาร์ทเครื่องเสียงติดเปิดเครื่องเสียงให้ผมฟังนำแน่โอ้ยบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์
เสียงโทรนี่ครับ
ฟังแต่เสียงท่อเนาะ เอาแต่เสียงท่อก็สิว่าแห้งสิ่งเดียวซำนี้ รถก็สิ่งเสียงท่อก็สิ่งอีก
ฮัลโหลครับ ตอนนี้อยู่บ้านว่านี่ ครับ บอกครับ บอกเวลา 3 โมงครึ่งครับ ครับไปซอยรามคำแหง
นี่แหละครับพี่น้องครับเราสามารถต่อยอด หาความสบายใส่เจ้าของ
ศูนย์พักคอย สอง อ๋อศูนย์พักคอยสองไฟ
ตู้แอร์ซิ่ง สุดยอดเลย โอ้ครับพี่น้องครับเย็นครับขนาดครับพี่น้องเอ้ย เย็นจนหดหมดเลย โอ้ นี่ครับระบบ เย็นเป็นเย็นเลยพี่น้องตู้แอร์เย็นแห้ง โอ้สบายเลยครับพี่น้อง แอร์ระบบ เย็นช่ำเลยครับพี่น้องเย็นช่ำเย็นสบายเลยครับ ไถนานี่สบายเลยพี่น้องเลย